สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาดู ดอก wallflower ดอกนี้หอมค่ะ เราหว่านเมล็ดแล้วเขาก็ขึ้นมา เขา ไม่ตายหน้าหนาวก็ไม่ตาย เขาขึ้นมา เขา ออกดอกให้เราทุกปีเลยค่ะ มีหลายสีเนาะ แต่สีโปรดคือสีเข้มน้อยน้อยชอบสีเข้ม แล้วก็จะมี ต้นดอกไม้อยู่ในพุ่มนี้แล้วเนาะที่ดูในพุ่มนี้ หวาน อันนี้ดอกชื่อดอก Honesty เขา มีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีม่วงล้วนๆ อันนี้ก็ต้น ลาเวนด้าของน้อย ตัดเป็นพุ่มสวยเลยนะ สวยดี แล้วก็พามาดู โรสแมรี่ที่ คราวที่แล้ว ออกดอกเป็น สวยมากเลยสีฟ้าเนาะสีฟ้าเข้มน้อยชอบมากเลย แล้วก็พามาดูเมื่อวานก็ถ่ายอันนี้ไปแล้วดูสิ นี่ก็เป็น wallflower เขาขึ้นมาเองนะ น้อยก็จะจับหว่านจับหว่านจับโยนเขาขึ้นนี่ไงเห็นไหม สวยเป็นทางเลย เป็นทาง ชอบมากเลยเห็นไหมพาไปดู มุมโปรดของน้อยดีกว่า <laughs> น้อยชอบ มุมโปรด มุมโปรดของน้อยดอกไม้ นี่ไงดอก นี่ไงดอก Honesty ต้นหญ้าก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะต้นหญ้า ต้นทิวลิปก็ยังอยู่นะ ดอกทิวลิป ยังอยู่ มีต้น ดอกดารารัตน์เข้ามาเป็นคู่พันนี่ สวยมากเลย สวยเป็นคู่มาก มาเป็นคู่ตอนนี้เขาออกมาพร้อมกันเลย มีด้วยกันสองต้นนั้น ข้างหลังดอกทิวลิปนั่นอีกเหมือนกันเลยค่ะ นี่ไงจะตายแล้ว ดอกดารารัตน์พันนี่เขาก็จะเหี่ยวแล้วเฉาแล้ว นี่ก็จะเป็น wallflower อันนี้ไม่ ถ้าทางจะโดนอะไรกินก็ไม่รู้ แล้วก็มีต้นพลัมข้างหลังน้อย ที่ตอนกิ่ง ออกดอกสวยงาม นี่ดอกพวงองุ่นเนาะ นี่ไงดอกพันเสร็จจะออกมาแล้วก็ยังไม่บานเลย สงสัยต้องการน้ำแน่เลย เดี๋ยวรดน้ำให้แต่พรุ่งนี้ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นๆเขาก็เริ่มหนาวแล้ว นี่ไง เข้ามา หลังจาก1,000เนาะดอกดารารัตน์อีก1,000เขาตายลงเนาะเราก็มีอีก1,000ที่ ปลูก สวยมากเลยเขา ออกมาสองดอกรวมกันเลย ออกมาอันนี้เป็นกลุ่ม ดอกเก่าก็กำลังจะ เฉาแล้วล่ะ ดอกเก่าก็เฉา เริ่มเฉา น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆพามาดูดอก wallflower เฉยๆนี่ดอกดารารัตน์สวยไหม ไปละขอบคุณมากค่ะ